สวัสดีครับ กำลังใจในวันนี้ขอนำเสนอ คาถาป้องกันโควิดครับ ท่องไว้นะครับ สวมแอลรักห่าง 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 คาถานี้จะได้ผลยิ่งขึ้น เมื่อเข้าใจความหมาย ขยายความได้ดังนี้ครับ สวมหน้ากากอนามัยให้สนิท แอลกอฮอล์ใกล้ชิดติดนิสัย รักสะอาดให้ตลอดจะปลอดภัย ห่างกันไว้สักพัก หากรักจริง สถานการณ์ของเชื้อร้ายโควิด -19 โควิด -19 ที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกส่งผลกระทบต่อชีวิต ต่อเศรษฐกิจต่อสังคมอย่างมากมาย โทษภัยอย่างที่ทราบกัน ตอนนี้ที่ประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบวิกฤตนี้เช่นเดียวกัน แนวทางในการที่จะได้รับมือกับเชื้อร้ายเหล่านี้ก็คือการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่ทางรัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำ 4 เรื่องใหญ่ 4 เรื่องสำคัญนี้ ถ้าหากว่าจดจำได้อย่างที่บอกเล่าว่าเป็นคาถานี่ก็คือ เรื่องสำคัญ 4 เรื่อง 1. สวมหน้ากากอนามัยให้สนิท ไม่ใช่ไปสวมไว้ที่ใต้คาง ไม่ปิดจมูกไม่ปิดปากก็ไม่ได้ผลอะไร 2. แอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับเช็ดสำหรับล้าง เพื่อขจัดเชื้อที่อาจจะมาติดตามเนื้อตามตัว ก็ต้องทำให้เป็นนิสัย 3. รักความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือการอาบน้ำหรือการใช้สิ่งของต่างๆ เช่นช้อนกลาง ล้างมือ อย่างที่รณรงค์แนะนำกันมา ก็เป็นเรื่องที่จำเป็น และข้อที่ 4 ก็คือการเว้นระยะห่างทางสังคม หรือไม่ก็คือห่างกันสักพัก หากว่ารักกันจริง อยู่ใกล้ชิดติดกันตลอดเวลาสุ่มเสี่ยงเป็นอย่างยิ่ง 4 เรื่องนี้หากจะพิจารณาถึงสิ่งที่เป็นแนวทางปฏิบัติในทางธรรมก็ใกล้เคียงกันครับ ในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยก็คือการปกปิดป้องกัน ซึ่งก็ได้แก่สังวรปธาน คือมีความเพียรในการที่จะระมัดระวังความเลวระมัดระวังความชั่วที่จะเกิดขึ้นในกมลสันดาน ก็เหมือนกับการที่เราเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาสู่ตัวเรา ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคจากตัวเราไปแพร่ไปยังผู้อื่น จากภายนอกสู่ภายใน จากภายในสู่ภายนอก การป้องกันหรือความระมัดระวังความสำรวมระวัง จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอันดับหนึ่ง หากแม้นมีเชื้อโรคเกิดขึ้นภายนอกตามผิวหนังตามเนื้อตามตัวแอลกอฮอล์ซึ่งพอจะช่วยขจัดปัดเป่าทำให้คลายจางบางลงไปได้ ก็เท่ากับว่าเราได้มีแนวทางในการกำจัดสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นแล้ว ตรงกับคำว่าปหานปธาน เพียรในการละกิเลสละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว รักความสะอาดคำว่ารักนี้มีสองคำรักคำหนึ่งก็หมายถึงความชื่นชอบความชื่นชมที่หมายถึงความรักทั่วๆไป อีกรักหนึ่งก็คือรักษา สิ่งใดดีๆเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอให้ธำรงรักษาเอาไว้ก็ได้แก่ความสะอาดหรือสุขภาพ ของตัวเราหากเรามีความสะอาดอยู่แล้วก็รักษาความสะอาดนั้นไว้เหมือนกับความดีที่เราสร้างสมมา ข้อนี้เรียกว่าอนุรักขณาปทานเพียรรักษาความดีที่สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้ว และข้อสุดท้ายก็คือการห่างกันสักพัก เว้นระยะกันสักหน่อย ใกล้นักมักไหม้ไกลนักมักมืดหากเว้นระยะ ที่เหมาะสมก็เป็นการพัฒนาตนหรือเป็นการสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นที่เรียกกันว่าภาวนาตรงกับคำสอนที่ว่าภาวนาปทานเพียรในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารักกันจริง เมื่อถึงคราวที่จะต้องห่างกันสักพักก็ควรจะต้องห่างกันการห่างกันไม่ได้แปลว่าห่างเหินเสมอไปแต่เป็นการห่างเพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นไปนั่นเอง จำคาถาป้องกันโควิดให้ไว้ให้ดีนะครับ สวมแอลรักห่าง สวัสดีครับ